เย้
เย้
ยะฮ่า
Come on สวัสดีคร
เย้สวัสดีครัับ
บขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Live at G ครับทางจี
ครับ
บี เอ็ม Music ของเรานั่นเองนะฮะวันจันทร์เริ่มต้นสัปดาห์แบบนี้ครับหกโมงถึงสองทุ่มนั่นเองครับพี่น้อง
ใช่แล้วครับ ครับ
กับผมโตโต้ขลุ่ยและวีเจเซเลของเราวันนี้คุณรถนั่นเองครับ
ใช่แล้วครับพี่น้องครับ
สวัสดีคร
ผมสวัสดีคุณรถด้
โอ
ับสวัสดี
วย สวัสดี
้สวัสดี
ครับสวัสดี
ครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ในที่สุดก็ได้เจอกัน
นี่ครั้งแรกที่ได้เจอกัน
กับพี่รุ
เออ
ครับ
จนะครับหน้าเหมือนในทีวีเลย
ก่อนหน้านี้คุณรุจเคยมามาแจมบ้างแล้วใช่ไหมฮะ
มาแล้วฮะ ก็จะเจอพี่พลนะครับเจอ
ครับ
ครับ
พี่เคนนะครับ แล้วก็จะมีพี่นอด้วย
อืม ครับ
นี่
แล้วก็จะมีโอ้เยอะ แต่ว่าวันนี้เป็นครั้งแรกที่ได้จัดกับสองดีเจมาดหล่อแบบนี้นะครับ พี่ขลุ่ยนะครับ
<laughs>
แล้วก็พี่โตโต้ครับผมอ่า
โอ้โห โอ้โห
คำพูดหน้าโอนตังให้เข้าบัญชีจริง
ขอบคุณครับ
มากครับ
นะฮะอ่ะมามาคุยกับพี่รุจคร่าวๆ
<laughs> ครับ
ครับผม
ก่อนแล้วกันนะฮะก็เป็นไงฮะเรื่องก็เรียกว่าเรื่องของเพลงนี่ตอน
อ่ะ
ครับ
นี้ก็เอ่อ
ก็
เริ่มจางลงไปหน่อยละคนก็คิดถึงกันนะครับผมยังเปิดเพลงกันและกันอยู่เลยนะ ออกอากาศชอบมาก
แหม
<laughs> เพลงกันและกัน
ทำไมไปไม่ถูกเลยล่ะแต่จริงๆแล้วก็คือเรากำลังทำอยู่
ครับผม
นะครับ คิดว่าน่าจะอีกสักอ่าสองเดือนน่าจะได้ฟังกันนะครับ
อืม
คิดว่ารายการแรกที่จะได้เปิดเพลงของผมเนี่ยต้อง
อืม
ก็ต้องรายการนี้
เป็นรายการนี้นะครับ Live at G ของเรา
ใช่ แล้วนะฮะ
จริงๆรุจเหมาะกับการเป็นพิธีกรนะ
นั่นเอง ยังไงครับ
ดูเป็นคนที่แบบ
เยอะ
อืม
<laughs> ไม่ใช่ครับ
<laughs> ตอนแรกเราเห็นภาพอะไรอย่างเงี้ยเราคิดว่าต้องเป็นคนแบบผู้ชายเรียบร้อย
เรียบร้อยใช่ไหมฮะ
ครับ
แต่
อะไรอย่างเงี้ยอืม
แล้วตัวจริงเป็นไงครับ
สนุกเป็นคนสนุกนั่นเองนะฮะ
แล้วเธอนะครับไม่ค่อยมีสาระเท่าไหร่เนี่ย
แง่
อ่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้คุณผู้
ครับ
ครับ
ชมนะครับ ก็ส่งข้อความเข้ามาทักทายคุณรุจนะฮะมาเป็นกำลังใจให้กับคุณรุจนะฮะรวมทั้งแนะนำ
ครับผม ได้
ใช่แล้วครับ
รายชื่อเพลงที่อยากให้เราหยิบมาเปิดออกอากาศได้เลยนะครับ
ครับผม
ใช่ครับ
สี่ สอง สี่ สอง หกหกหก
หกหก
นั่นเอง เอส เอ็ม เอส ของเรานะฮะแล้ว
ใช่
เอส เอ็ม เอส Request นะครับไม่จำเป็นจะต้องเป็นเพลงที่เรากำลังโปรโมทช่วงนี้นะครับอาจจะ
ใช่
ครับ
เป็นเพลงเก่าๆที่คิดถึงเพลงของรุจสมัย
อืม
The Star สี่อะไรอย่างเงี้ยก็ขอได้หมด
สมมุติว่าสมมุติว่าคุณแม่เนี่ยเคยฟังแต่เกิด
ครับ
อ่าฮะ
ไม่ทันอยากฟังก็ขอเข้ามา
อ่าฮะ อะไร
อืม
ถ้ามีจะเปิดให้นะครับ
อย่างเงี้ย นะครับถ้ามีเปิดให้แน่
นะฮะอย่าไปถึงขั้นสุนทราภรณ์กันเลยพ่อ
เอาอย่างนี้ดีกว่าผมว่าเรามาเข้า
นะฮะ
ๆนะครับ
เรื่องเรื่องแรกที่เราจะคุยกันก่อน
ใช่ช่วงนี้คอนเสิร์ตมาในบ้านเราเยอะมาก
ครับ อืม
เยอะ
เลยเดียว
เต็ม
โดยเฉพาะ
เจสัน
ไปหมด
คอนเสิร์ตต่างประเทศนะนี่นี่
มราส
อืม
ผมได้ได้ไปมาไหมฮะไปมาไหมฮะ
ไปดูมาป่ะ ไม่ได้ไปผมคลั่งอัลบั้มเขาอัลบั้มที่แล้วมากเลยอ่ะ
ไม่ได้ไป
คือจริงๆผมก็อยากจะไป
อ่า
แต่ผม
แหม
แต่ว่า
ไม่มีตังค์ซื้อ
พูดประหนึ่งว่าไปนะ
แต่ไม่มีตังค์ซื้อ
ครับ
สรุปไม่ได้ไปกันสักคน
ล้อเล่น
โหระดับคุณรุ้นไม่มี
นะครับ
จริงๆติด
ตังค์ซื้อ
ไม่คอนเสิร์ตเขาแบบตั๋วหมดเร็วมากไง
งาน ครับผม ใช่คือซื้อไม่ทัน
พวกเราเป็นพวกชะล่าใจ
ใช่
อืม
ซื้อไม่ทัน
ครับ
ก็เป็นศิลปินที่ทำให้แบบ
นะครับ
surf music เนี่ยมันระเบิดในบ้านเราเลยก็ว่าได้นะฮะก็จากเขาต่อยอดเหมือนมาต่อยอดจากคุณแจ็คจอห์นสัน
อืม นะ
ครับ
อ่าใช่ใช่
อ่าแล้วก็มาในสไตล์ของเขาบวกดนตรีเข้าไปเป็นป๊อปที่มันฟังง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้
ครับ
ครับผม
ยนะโอ้โหดังมากๆครับแล้วยังมีเลดี้กาก้าอีกนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยพูดถึงคอนเสิร์ตใหญ่จากศิลปินที่ต่างประเทศที่มาโชว์ในบ้านเราแล้วเนี่ย
อืมระเบิดระเบ้อ นะครับ ครับ
ศิลปินในบ้านเราก็มีคอนเสิร์ตใหญ่กันเยอะแยะมากมายในช่วงนี้
โอ้เยอะมาก
ปีนี้เยอะมาก
เลยเดียว
คือต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยนะฮะเรามีเรื่องราวเกี่ยวกับคอนเสิร์ตของค่ายของเรานะแกรมมี่นั่นเองนะครับ
นะ ครับ อืม
ครับ
เยอะมากประมาณ
มาอัปเดตมากๆนะครับ
อืม
สามล้านคอนเสิร์ตได้
ใช่นะฮะ
นะฮะ
ไม่ขนาดนั้นคุณ
เรียกว่าวันหนึ่งประมาณ เจ็ดหมื่น กว่าคอนเสิร์ตนะฮะเรียกว่าวิต่อวิเลยทีเดียว
ปวดหัว
ไม่ถึงขนาด
เยอะ
เยอะมาก
นั้น
เยอะไปแล้ว
นะ
ครับ
พ่อนะฮะพูดถึงคอนเสิร์ตใหญ่อีกหนึ่งคอนเสิร์ตนี้
จัดไม่ทัน ครับ
ครับ
ของศิลปินไทยเรานะครับนั่นก็
ถูกต้อง
ครับ
คือคุณดาเอนโดฟินนั่นเองครับเราก็
ใช่แล้วนี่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 
นี่คุณดามมาด้วยมาด้วย
เฮ้ยวันนี้เขามาด้วยนะครับเดี๋ยวผมยืนให้ดู
โอ้โห Yeah ต้องไปเติมไฟด้วยไปเติมไฟสีเงิน
อ๋อ
ต้องทำสีผมด้วยนะครับ
<laughs>
พอละนะครับสู้
เขาว่า
อ่ะอ่ะอ่ะ
เขาไม่ได้
ไออันเนี้ยอันเนี้ย
ครับ ครับ
บอกตรงนะวางอยู่หน้าลิฟต์ชั้นสี่อ่ะ
แล้วเป็นยังไงครับ
ผมออกมาดึกๆเงี้ย
แล้วไฟมืด
โอ้โหทำไมคุณดาช่างยิ่งใหญ่
<laughs>
สุด สุดหวบเลยเปิดออกจากลิฟต์มา
ครับ
อ่า
เออ
อารมณ์ประมาณนี้เลยเดียว
เข้าเนื้อหาสาระนิดหนึ่งครับ
วันนี้จะบอกคุณผู้ชมครับว่าเรามีบัตรคอนเสิร์ตของคุณดาโดฟินมาแจกกันในรายการ Live at G
ใช่แล้ว
คือประเด็นเนี่ยนะฮะคอนเสิร์ตของพี่ดาเนี่ยบัตร
ครับ
ครับ
ขายเกลี้ยงแล้ว
หาซื้อไม่ได้
ถูก
แต่นี่เป็นสองใบสุดท้ายในโลกใบนี้
แล้วนะครับ ในโลกใบนี้เลย
นี่ไงเรา
ใช่ครับที่เรา
ใช่
นะฮะ
จะแจกนะครับ
แล้วครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้คุณรุจนะครับพก
ต้อง
ครับ
บัตรคอนเสิร์ตมาแจกเลยเดียวกติกาจะเป็นยังไงติดตามได้เลยฮะ
ครับผม
ติดตามแล้วกันอย่าได้พลาดนะครับจะแจกตอนไหนนี่ไม่รู้นะ
คือง่ายๆว่าถ้าหากว่าพลาดไป
อืม
คือไม่ได้ดูแบบสมมติว่าไปเข้าห้องน้ำ
อืม
ใช่แล้ว
กลับมาแจกไปแล้วเนี่ยเสียดายนะครับ
ใช่ต้องดูตลอดนะสองชั่วโมงนี้รวมทั้งนะครับนอกเหนือจากบัตรคอนเสิร์ตของคุณดาที่เอามาแจกกันแล้วกล่อง
ครับ อืม
จี เอ็ม เอ็ม แซด ของเราก็เอามาแจกกันเหมือนเช่นเคยด้วย
ถูกต้องนะครับ
โอ้โหรายการเราใจดีมาก
แจกทุกวันนะ
ของฟรีเยอะแยะ
แจกทุกวันตลอดเดือนนี้
ตลอดตลอดทั้งเดือนนี้เลยทีเดียว
ครับผม
นะครับ
นะฮะไปดูนะฮะไปดูบอลยูโรกันโหช่วงนี้ก็มันมากเลยเดียวเพราะว่า
ครับ
ครับ
เขาเขาเรียกว่าเป็นนัดสุดท้ายของรอบแรกกันแล้ว
กำลัง ตัดเชือกเพื่อที่จะเข้าแปดทีมสุดท้าย
เมื่อวานเป็นยังไงครับเมื่อวานเมื่อวานดูไหมครับเมื่อวานดู
โหฮอลแลนด์น่า
นะครับ
หรือเปล่า
สงสารมาก
ผม
<laughs>
เกิดอะไรขึ้นเออ
ว่าเขาทำตัวเอง
what happened เลย
เมื่อวานไอโดมันทำงาน
ครับ
อ่าฮะ
ครับสอง
โหของดีเลยนะ
ครับ
ลูก
ใช่
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นว่ากันไปครับใครอยากได้กล่อง
ครับ
จี เอ็ม เอ็ม แซด ของเราไปดูฟุตบอลยูโรครับห้ามพลาดเลยเดียวเพราะว่าตอนนี้ก็การแข่งขันก็ค่อยๆเข้มข้นเข้มข้นเข้าไปเรื่อยๆ
ใช่แล้วครับ ครับ
นะฮะโหยิ่งดูยิ่งมันเลยเดียวครับเพราะฉะนั้นรายการ Live at G เราเอามาแจกกันนะฮะกติกาง่ายๆครับ
ครับ
ครับผม
ยังไงครับ
พิมพ์ Z ตามมาด้วยชื่อนามสกุลของคุณแล้วก็จังหวัดที่คุณรับชมครับ
ครับ
ง่ายๆแค่นี้นะฮะเช่นพิมพ์ Z ชื่อผมสารติสุสันสนีจาก
บ้านโป่ง
บ้านโป่งราชบุรีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะส่งมาที่ สี่ สอง สี่ สอง หก หก หกครับช่วงท้าย
ครับผม
ครับ
รายการเดี๋ยวเราจะมีการเฉลยรายชื่อผู้โชคดีที่
ใช่แล้ว
ได้รับกล่อง จี เอ็ม เอ็ม แซด นั่นเองครับส่วนตอนนี้มาเข้า
ใช่แล้ว
ครับ
สู่ช่วงที่
อืม
เรามีกันเป็นประจำนะฮะช่วง เอ็ม วี Vote นั่นเองครับ
ใช่แล้วครับ
ผมว่าต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาแบบเขาเรียกว่าเป็นการเปิดให้ทุกคนได้ส่งกันเข้ามาเพื่อที่จะดูว่าความรู้สึกของแต่ละคนเนี่ยเป็นยังไงบ้างในช่วงนี้
อืม
ใช่แล้วนะฮะกับธีม
อ๋อกับทีมของเรา
เอ็มวี Vote ของเราในวันนี้ครับ
ครับ
ครับ
เพลงไหนโดนใจและตรงกับคุณที่สุดจะมีเพลงอะไรบ้างไปชมวิทยากันครับ
ถูกต้อง ครับผม
มันไม่มีประโยชน์อะไรแต่คนถูกทิ้งก็เป็นอย่างนี้ จะมีทางไหนให้ฉันหลีกหนีให้ดีไปกว่า จมอยู่กับน้ำตา
เธอคือดวงตะวันที่ทำให้โลกนี้สว่าง ทำให้ทุกๆอย่างสดใส เธอคือดวงตะวันที่ทำให้ฉันได้เข้าใจ ว่าโลกมันหมุนไปด้วยรัก
Yeah, ถึงเวลาหรือยัง ถ้าหากจะขอพูดคำในใจ ให้เธอได้ฟัง ถ้าหากจะพูดว่าฉันรักเธอ เธอว่าควรหรือยัง แต่กับตัวฉันมั่นใจว่าที่พูดไป
เย้ และนี่คือ เอ็ม วี โหวตของเราในวันนี้นะคลุยนะ
ใช่แล้วครับกับธีมวันนี้นะครับเพลงไหนที่ตรงกับชีวิตคุณมากที่สุด
ครับผม
ใช่แล้วสามเพลงสามความรู้สึกเลยทีเดียวครับ
นะครับ อืม เอ็ม
เอ็มวี
วีหนึ่ง
หนึ่งนะฮะคนถูกทิ้งโมซูวันนี้ก็เศร้าเศร้าเลยเดียว
ครับ
ฮะ
นะฮะ เอ็ม วี สอง ตะวันของหัวใจ
ครับ
The Bottom Blues อันนี้ก็
อันนี้ก็สุกสุก
หวานหวานนะฮะ
อืม
นะ
แล้วก็สุดท้ายครับอันนี้ก็ลุ้นลุ้น
ครับ
เอ็ม วี สาม นะครับ
ยังไงครับลุ้นๆเนี่ยฮะ
ถูกคนแล้วอารมณ์จีบจีบเขาอยู่ไง
ถูกคนแล้วโชคอ่ะ
เป็นผลิตโชคนั่นเอง
จีบเขาอยู่จากเป๊กผลิตโชคนั่นเองนะฮะ
ครับ
ครับ
ชอบเพลงไหนอยากให้เราหยิบเพลงไหนมาเปิดครับพิมพ์ส่งมาได้เลย
ครับ
เอ็ม วี หนึ่ง เอ็ม วี สอง หรือ เอ็ม วี สามส่งมาที่
ครับ
สี่ สอง สี่ สอง หก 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 นั่นเองครับ
ผมว่ามันเป็นการ
ใช่แล้วครับ
อยากจะรู้เหมือนกันนะว่าตอนนี้เนี่ยบรรยากาศของคนเราที่ดูอยู่เนี่ยเป็นยังไง
อ๋อเหมือนเป็นการทำโพลอย่างหนึ่ง
อืม
ใช่มันเป็นการทำโพลใช่ครับ
สำรวจประชากร
ใช่นะฮะวันนี้ก็
แต่ว่าพูดถึงคอนเสิร์ตดีกว่า
ครับ
วัดกันได้เลยเออเอา
นะฮะมันมีคอนเสิร์ตนึงที่ผ่านไปแล้ว
ฮะ ครับ
ที่บอกไว้ว่าล้านแปดใช่ไหมบ้านเราตอนนี้
นะครับ
อืม
เออนี่ก็เป็นหนึ่งในล้านแปดนั้นนะฮะที่เราได้มีโอกาส
<laughs>
ได้ได้ฟังกันใช่ผมได้มีโอกาสไปขึ้นนะครับก็คือคอนเสิร์ตที่ชื่อว่า
ที่คุณรุจเนี่ยได้ได้มีโอกาสขึ้นคอนเสิร์ตนี้ด้วย นะครับ
Extra Love by Fong Beer นะครับ
อืม
ในคอนเสิร์ตครั้งนี้นะครับจะมีหนึ่งวง
ครับ
ครับ
นะฮะที่เขาไปเล่นสดนะครับให้เราได้ฟังกันก่อนที่จะเริ่มคอนเสิร์ตเขาเรียกว่าเป็นการเปิดตัวของวงเลยก็ว่าได้
อืม
อืมคุณกำลังพูดถึงวง Yesterday
นะครับเพราะว่า ถูกต้องถูกต้องคือ
อ๋อ
วันนั้นเนี่ยผมก็มีโอกาสที่จะได้สัมภาษณ์พวกเขานะครับแล้วเขา
ครับ
ครับ
ก็มาโชว์สดในรายการ Live at G ของเรานะครับต้องบอกว่าเก่งทุกคนร้อง
อื มอืมอืม ครับ
อืม
สดดีมากเล่นกีตาร์สดมากคือ
ครับ
อือหือ
แบบมือกีตาร์นี่เขาเก่งมากเขามีระดับด้วยเ
อืม
ครับ
ขามีการันตีมาจากการประกวดด้วยเหมือนกัน
อะไรนิตยสารโอเวอร์ไดฟ์
อืม
อะไรนะฮะ
เป็นที่สองของ
ถูกต้อง
นิตยสารโอเวอร์
นิตยสาร
ใช่ผม
ไดฟ์คอนเทส
Overdrive
ตกใจหมดนะครับฟังเป็นนิตยสารเนี่ย
นั่นเอง กึ่งกึ่งเป็นนิตยสารรถนะหลุดไปอีกนิด
โอเค
อ่า
นึงเป็นนิตยสารรถเลยเดียว
แล้วก็แนวดนตรีของเขาเนี่ยเป็นแนวร็อกซึ่งปกติเวลาเราพูดถึงวงร็อกเวลาเล่นสดอะไรเงี้ยมันจะต้องมีกีตาร์หลายๆตัว
ครับ ถูกต้อง ครับ ใช่ใช่
อืม
มีคีย์บอร์ดมาเสริมเพื่อเพิ่มความแน่นอะไรเงี้ยแต่ว่าวงนี้ยังไงครับ
ใช่ครับแต่นี่เขามีตัวเดียว เขามีตัวเดียวและเอาอยู่
เล่นตัวเดียวเลยเอา
คือเป็นเครื่องดนตรี
เอาอยู่
อยู่
วงเครื่องดนตรีสามชิ้น
ใช่
แม้ว่ามีสี่คนแต่คือเล่นกันสามคนอีกคนหนึ่งร้อง
อืม อ่ะฮะ
ครับผม
อยู่ใน part ร้องไปเลย
ใช่
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเครื่องดนตรีสามชิ้นนี่คือ
คือ
ครับ
ต้องเล่นแน่นมากถ้าไม่แน่นคือเอาไม่อยู่
ถูกต้องแล้วก็ต้องบอกว่าเขาเล่นแน่นด้วยไม่พอยังคอรัสเทพด้วย
อืม ครับ
โอ้
คอรัสเป๊ะแบบโน้ตเป๊ะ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 เป็นชั้นๆไปเลย
อืม อ๋อเรียกได้ว่า
โอ้
นะครับ
คือไม่ได้คุณอัดเนี่ยไม่ได้ร้องคนเดียวมือกีตาร์ก็มีการช่วยร้องด้วยอะไรอย่างนี้ด้วย
ใช่ ก็คอรัสตลอดเวลา
โอ้
ครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า
ครับผม
นะครับว่าเพลง
ครับ